สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมาดูการทำงานของบริษัทอ้อยกับทอสนะคะ ตั้งแต่วันคริสต์มาสไม่ได้หยุดเลยค่ะ เพราะ ว่า
Okay, I need you to add
อากาศหนาวมาก
hallway
ติดลบ
Yeah, I did.
ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งค่ะ จึงทำให้ ท่อประปาน้ำที่อยู่ในท่อประปาแตกค่ะ
zero one seven and three
เพราะมันกลายเป็นน้ำแข็ง มันก็ดันให้ท่อประปาบวมอะค่ะ ผลลัพธ์ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ย ค่ะ
Not start yet, they fail ละ
ที่เห็นตอนนี้นะคะ ทอสกำลังรื้อฝ้าค่ะ ที่อยู่บนบริเวณทางเดินชั้นที่สามนะคะ เราจะเห็นพวกสายไฟแล้วก็ท่อปั๊มเอ่อ
I see two more.
ท่อประปานะคะ เป็นแนวเลยค่ะ ที่เป็นคราบเปียกนั่นก็คือจากน้ำนะคะ เราจะต้องรื้อออกมาให้หมดเลยค่ะ ดูสิคะ แค่จับมันก็หักเป็นขุยแล้วค่ะ
นั่นแหละผลลัพธ์จากหิมะตกหนัก พวกท่อมันก็เป็นน้ำแข็ง มันก็ทำให้ท่อแตก ทำให้น้ำท่วมตามอพาร์ตเมนต์
Well, this will give you something to do, babe.
โหย ดูสิ สภาพห้องนักศึกษา หลังจากกลับมา เอ่อ วันหยุดยาว Merry Christmas กลับมาก็จะเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ เพราะว่าห้องนอนเป็นแบบนี้ ใครที่ไม่เคยเห็นนะ เวลาที่อากาศมันหนาวจัดๆอะ แล้วพวก เอ่อ ปั๊มหรือแป๊บเนี่ยค่ะ มันแตก มันก็จะทำให้ผลกระทบเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมคะ ช่วงนี้ทั้งเมืองที่อ้อยอาศัยอยู่นี่ ธุรกิจเกี่ยวกับการทำความสะอาด แล้วก็การทำเกี่ยวกับฝ้าเพดานก่อสร้างในช่วงนี้จะวุ่นวายมาก เห็นที่ทอดเหยียบไหมคะ เวลาเหยียบแล้วน้ำมันจะขึ้นมา เพราะว่าพรมเนี่ย ใต้พรมมันจะมีน้ำเยอะมาก แล้วถ้าเรากำจัดความชื้นไม่หมด หรือว่าดูดน้ำออกไม่หมดนะ มันก็จะขึ้นเชื้อราค่ะ ตั้งแต่คริสต์มาสนี่ไม่ได้หยุดเลยรับงานหลายอพาร์ตเมนต์มาก ทอดเปิดหน้าต่างทิ้งเอาไว้ข้างหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไล่ความชื้นที่มีอยู่ในห้องออกไปค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ภายในห้องเป็นน้ำแข็ง เราจะเปิดหน้าต่างนี้สักประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีค่ะ เห็นไหมข้างนอกเป็นสโนว์หมดเลย เห็นไหมพื้นเป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ อันนี้มาอพาร์ตเมนต์ต่อไปแล้วนะ เป็นที่ใหม่แล้วนะคะ ที่มาทำงาน วันนี้อ้อยกระท้อทำสามที่เลยค่ะ ที่ที่สองลืมบอกไป อันนี้มาที่สุดท้ายแล้ว ทำงานตั้งแต่เจ็ดโมง ตอนนี้จะห้าโมงเย็นแล้วค่ะ
About to right here. Flooded.
โอ้ ฟิลสิ เห็นไหม น้ำออกมาเลย โอ๊ย น้ำจะใส่ หัว
Water over here. There's nothing in here.
เห็นไหม ดูสภาพหอพักนักศึกษา แล้วคิดเอาเองว่าเดี๋ยว
Come on.
หลังจากหยุดยาวนักศึกษากลับมา จากบ้านมาเห็นห้องตัวเองแบบ โอ้โห เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์จริงๆ ได้ยินเสียงไหมคะ
So we have that one you saw,
อือฮึ
this one, and I'm gonna show you the, the one down here.
พอจับแขน
Hold on.
เอาไอ้เห็นไหมขั้นบันได
Two hands. Two hands.
I'm okay. ตอนนี้เดินลงมาข้างล่างค่ะ เป็นอพาร์ตเมนต์ตึกนี้จะเป็นสามชั้น เดินมาดูสำรวจชั้นล่างว่าสภาพห้องหนักหนาสาหัสขนาดไหน เพราะว่าถ้าน้ำมันไหลโอ้ย ดูดูดู ตาแนว ชีดอันนี้มันเป็นห้องตัวอย่าง I remember it's a model room, right, babe? It's showroom.
So we have water all through there. We got water back in here. Got water back in here.
นี่ให้เห็นเลยนะคะว่าเวลาที่เราอยู่ในประเทศที่เป็นเมืองหนาวช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะเจอปัญหาแบบ
All right, babe, let's get busy.
นี้เยอะมาก
Let's get busy.
เจ้านายเรียกแล้วค่ะ เจ้านายบอกว่าเร็ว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 ให้รีบมาทำงาน
Don't leave that door just oh, go on.
มันจะถล่มลงมาแล้วนะเนี่ย ฝ้ามันร่วงเลยค่ะ อมน้ำ แล้วเดี๋ยวให้ดูข้างล่าง อันนี้ที่มันแตกคือท่อข้างในนะคะ ที่เขาฝังเอาไว้ข้างในเนี่ย พอมันกลายเป็นน้ำแข็งมันก็แตกออกมา มันก็เลยดันให้กำแพงอะไรเงี้ย ออกมาเป็นแบบนี้หมดเลยค่ะ การซ่อมก็คือต้องรื้อหมดเลย
เวลาที่เราจะรื้อข้างฝานะคะ เราจะรื้อจนไม่เห็นความชื้นที่อยู่ตรงแผ่นยิปซัมนะคะ เพราะว่าถ้ายังมีความชื้นอยู่ อันนั้นจะเป็นแหล่งของการเกิดเชื้อราค่ะ และจะเป็นปัญหาลามต่อไปค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคอนโดนะคะ ที่มีทั้งหมด สิบหก ห้องพัก และน้ำท่วมไปซะ สิบสี่ ห้องค่ะ สภาพภายนอกที่เห็นเป็นน้ำแข็งก็คือเกิดจากน้ำนะคะ ที่ไหลออกมาจากห้องพัก และพอมันมาอยู่ด้านนอกมันก็รวมตัวกันจากความเย็นกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ พื้นทั้งหมดก็เป็นน้ำแข็งหมดเลย เวลาเดินก็ต้องระวังนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือเอามาฝากกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยอาจจะไม่เคยเห็นสภาพบรรยากาศแบบนี้ วันนี้ก็ได้เห็นแล้วนะคะ ว่าฤดูหนาวเวลาที่เรามาเที่ยวมันมีความสุขขนาดไหน แต่สำหรับคนที่อยู่ที่นี่ต้องรับมือกับปัญหาท่อประปาแตกตลอดเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Happy New Year ค่ะ